ท่านใด สาธิตครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ เจอกันมาตั้งแต่ รุ่นแรก ผมถามน้องๆดีกว่า ว่า ถ้าไม่มีจุดตรงนี้เนี่ยเราเคยสนใจเรื่องบ้านเมืองเรื่องรอบตัวไหม เคยสนใจเรื่องผักกันไหม เคยสนใจเรื่องผักไหม เคยสนใจปัญหาเรื่องที่ดินกันไหม เคยสนใจเรื่อง ปัญหาคอร์รัปชันไหม ผมว่าเนี่ยคือข้อดีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีใครพูดถึง ก็คือโครงการเนี่ยของมูลนิธิสาธารณสุขและก็เครือข่ายที่ทำตรงเนี้ย มันจุดเอาพลังของเด็กๆขึ้นมา ทำให้เขาไม่จากเรื่องที่เขาไม่สนใจเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยพอเข้าไปศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรก และก็กระบวนการมา 2-3 ครั้งเนี่ยทุกคนเนี่ยมีพัฒนาการ มาต่อเนื่อง บางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปลึกมาก อย่างเช่นเรื่องพลังงานของกลุ่มพลังงานเนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังด้วยในฐานะของคนใช้น้ำมัน นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวิธีคิดของเรื่องซูชิเนี่ย มัน หรือเปล่า อย่างทางนี้เนี่ยทางท่านมุ่งมาจนเนี่ยกระซิบผมเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ตั้งคำถามว่า ควรจะเริ่มตั้งแต่มันขึ้นน้ำมันไปทีละ30 ตังค์30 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 ตังค์ ลดให้25 ตังค์ แล้วก็ผูกไปยังปัญหาเรื่องอื่นซึ่งมันสะท้อนได้มากอย่างพี่อิทธิบูลก็จะชวนไป พาปลาสีเขียวไปโดนหิ้วอะไรกันบ้าง ผมว่าเรื่องพวกนี้มันตั้งคำถามได้อย่างผักเนี่ยทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยมันมีเรื่องใสๆมาทั้งหมดอะแล้วก็เขียวมากลุ่มแรกอาจจะ พูด ในมุมที่เล่าเรื่องโดย stop motion เนี่ย มันไปได้ง่ายสบายๆและเข้าใจง่ายอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเรื่องมอดเรื่องข้าวใช่ไหมครับ อาจจะมีคำถาม อยู่หลายๆเรื่องเช่นมอดเป็นตัวสื่อได้ไหมหรือเรื่องอื่นๆแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือวิธีการคิดการพยายามหาข้อมูลของน้องๆและวิธีการพยายามสื่อสารต่างๆพวกนี้ดีมากๆกลุ่มเรื่องที่ดินสองกลุ่มนี้ก็มีความต่างกันในวิธีการสื่อสาร กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะใช้วิธีเกมและก็ส่วนของภาคที่เริ่มต้น ผมพยายามมองหาพี่ด้วงพี่ด้วงชอบเสียงสื่อสาร สไตล์กระจกหกด้าน เฮ้ยผมนั่งฟังอยู่ผมก็เริ่มคิดเอ๊ะมัน คนอื่นมันจะเริ่มฟังหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องฝากน้องๆนะครับว่าวิธีการสื่อสารให้คนสนใจคืออะไร แต่ส่วนของเกมวิธีการใช้สื่อสารอย่างอื่นการเลือกสีเลือกอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างดีอีกกลุ่มหนึ่งมองสิทธิ์ใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ สนามกอล์ฟใช่ไหมครับ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าสื่อออกไปเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเดียวที่แรงที่สุด งานจะดิบจะเถื่อน จะโดน คือถ้าสื่อออกไปทั้งวิธีคิดนำเสนอเนี่ย น่าจะมีเขาพูดว่า impact อะพูดง่ายๆ มากที่สุดของทุกกลุ่ม คุณถ้าไม่ได้รับคำชม คุณจะโดนตีนอีกเยอะ เพราะความแรงของเนื้อหา แต่วิธีการสื่อสารลักษณะเนี้ยบางทีมันนำไปสู่ Talk of the Town มันนำไปสู่การพูดถึง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะโดนตีนโดนไข่ หรือ ถูกคำชมก็ตาม แต่มันเป้าผมว่าสิ่งหนึ่งที่คุณบรรลุคือ ตั้งคำถามกับสังคมและถูกพูดถึงได้ น้องๆกลุ่มคอร์รัปชันของจุฬาลงกรณ์เราเห็นมาตั้งแต่ต้น ผมชมเขาตั้งแต่แรกว่า เป็นกลุ่มเดียวที่เขาให้เหตุผลในการเลือกกลุ่มว่า ทำไมถึงเขาเลือกอย่างนี้เขาบอกว่าคอร์รัปชันคือปัญหาของทุกอย่าง ถ้าคุณมองไปเรื่องที่ดิน คุณก็จะเจอปัญหาคอร์รัปชัน ถ้าคุณมองไปที่ พลังงาน คุณก็เจอต่อให้คุณไปดูที่ผัก คุณก็จะเจอ ดังนั้นถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ยทุกอย่างจบหมดแหละครับ ประเทศไทยถ้าแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้เรื่องเดียวเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นทั้งหมด กลุ่มนี้เขาเริ่มมาจากตรงเนี้ย และเขาพัฒนาต่อๆมาตั้งแต่ผมจำได้ว่าเริ่มแรก คิดเรื่อง Survivor แล้วก็พัฒนาต่อ สิ่งที่แล้วมาสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของรับรู้ ผมว่าสิ่งที่เขาได้ทำมากที่สุดคือการรับตัวเอง การค้นหาข้อมูลและรับความคิด รับวิธีการนำเสนอ ผมก็ไปแอบส่องกล่องของเขา นั่งดูกล่องต่างๆ บางเรื่องมันอาจจะโดนหรือไม่โดนก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามจะทำคือการมีส่วนร่วม การวาดคน การพยายาม สร้างสังคมที่ดี โดยมีเราเข้าไปอยู่ด้วย อันนี้น่าสนใจและวิธีการสื่อสารจะง่ายสบายๆนะครับ ก็ แต่เครดิตของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของทางทีม TDI นะครับ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันไม่ได้ทำเราช่วยแค่ตังในการพิมพ์ <laughs> นะครับฝีมือของ TDI ตรงนี้นะครับ ผมสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ต่อด้วย TDRI เลยดีไหมครับ ที่จะคอมเมนต์เรื่องนี้ต่อครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ขอชื่นชมน้อง
ทุกคนยืนสักนิดดีกว่าไหมครับจะได้เห็นหน้า
ครับอ๋อยืนสักนิดนึงได้ครับก็ ดีใจมากเลยครับที่เห็นงานของน้องๆเพราะว่าตอนที่ทำเป็นหนังสือออกมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาไปใช้เยอะขนาดนี้แล้วก็พอเอาไปใช้ก็ น้องๆทำออกมางานได้ดูดีมากแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องของ ที่อยากชมเลยนะครับก็คือเรื่องของการเผยแพร่ต่อที่จะมีให้แท็กรูปตัวเองแล้วก็เผยแพร่ต่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย พี่ๆคิดอย่างนี้ไม่ออกหรอครับก็รู้สึกว่าน้องๆทำได้ดีมาก ส่วนที่อยากเสนอแล้วก็ในตัวงานนี้อาจจะไม่มีข้อติอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากทำเรื่องพวกนี้ต่อก็คือ หนึ่งก็คือเคสที่น้องๆเอาจากตัวหนังสือไปใช้เนี่ยมันไม่อินเท่ากับเวลาที่เราไปหาข้อมูลเอง พอเป็นข้อมูลที่สำเร็จมาแล้วเราอ่านจากในหนังสือที่มีคนหาข้อมูลมาให้แล้วกับการที่เราไปนั่งแกะข่าวทีละข่าวเนี่ยความอินมันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องอยากทำงานต่อก็เริ่มจากการหาข้อมูลเคสง่าย ๆ ก็ได้ครับมันก็จะได้ความอินอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากเสนอเพิ่มเติมก็คือ เวลาที่บอกว่าอยากให้คนทั่วไปรับรู้หรือว่ารับรู้ก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนทำอยู่ ส่วนที่อยากให้เป็นโจทย์ที่ท้าทายน้อง ๆ ว่าควรจะคิดทำต่อคือทำยังไงให้เราไม่เป็นส่วนหนึ่งของการคอร์รัปชันเสียเอง ใช่ไหมครับ ก็คือ one day ก็ we become what we hate เราวันนี้เราเกลียดว่าเราไม่อยากให้เราเห็นการคอร์รัปชันเนี่ยมีเป็นปัญหามาก โตขึ้นไปเราทำไงเราถึงจะไม่เป็นคอร์รัปชันเสียเองครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ